คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด
ก็ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับหนูนำโชคสายปั่นนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mahjong Ways นะครับทุกคน
快点打噻！
ก็มาด้วยทุนเอ่อห้าสิบบาทนะครับผม ก็มาลองดูนะครับว่าวันนี้จะแตกหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เห็นเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแตกดีเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก็เรามีทุนน้อยนะครับทุกคนห้าสิบบาท แล้วก็เล่นเบ็ดละหนึ่งบาทไปนะครับทุกคน ไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้โห ไม่เข้าไม่พอแบบ คือไม่จ่ายเลย อ่า มาแล้ว ฮึบแฮ่ต่อ มีอะไรมาอีกไหม ไม่มี อือหืออ่ะ scatter มาเลย มีอะไรต่อไหมอ่า บายแตกครับ มีอะไรต่อไหม โอ้โห เอ้ย ไหนบอกว่าแตกไง ฮึบ อืม ไม่จ่ายด้วย โอ้โห มีต่อไหม เงียบ โอ้ย เฮ้ย อื้อหือ scatter ไม่มาเลยทุกคน เฮ้ย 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 ลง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 โอ้ย ยังเลยป้ายทุกคน โอ้ย มาหน่อย เฮ้อ อือหือ อ่า มีอะไรต่อไหมฮึบ ไม่มี อ่า มังกรแดง มีอะไรต่อไหม เฮ้ย มีอะไรต่อหรือเปล่าอ่า มีอีกไหม ฮึบ โอ้โห อย่างน้อยก็มาสิบเอ็ดบาททุกคนได้ต่อต่อชีวิตเนาะ อืม scatter ไม่ลงเลย
东园一点红。
ปุ๊บ มา อ่า สองไผ่ต่อ มีอีกไหม อือหือ วายแตก มีอะไรต่อไหม อ่า ต่อครับผม เฮ้ยแดงอุ้ยมังกรแดงทุกคนนี่ขาดช่องเดียวนี่ช่องนี้นี่ ไป อ่า ฮึบ อืม ก็ที่จริงก็เล่นไปแล้วนะครับ เว็บหนึ่งทุกคนก็ทุนห้าสิบบาทเหมือนกันตัวนั้นแตกนะครับผม ก็เลยจะลองมาเล่นเว็บเว็บนี้อีกทีหนึ่งว่ามันจะแตกเหมือนกันหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า เป็นสองไผ่ มีอะไรต่อ โอเค มีต่อไหมปึ๊บ อือหือ scatter เฮ้ย โอ้ อือหือ มีไหม มี มันก็เริ่มเริ่มจ่ายมาบ้างทุกคน เออไม่ได้ดูดซะทีเดียว อ่า มาแล้ว อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่ตัวทุกคน เฮ้ย เฮ้ยสี่ตัวครับทุกคน โอ้โห แต่ว่ามัน bet หนึ่งบาทนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ย โหสิบสี่ scatter ทุกคน ไป combo แรก อ้าวโอ้ยมังกรเขียววายแตกสองได้ใช้หรือเปล่าโอ้ยโคตรเสียดายเลยทุกคน อ่า ไป
二条。
โอเค ต่อไหมเฮ้ย เหรียญต่อ เฮ้ยวายแตกได้ใช้หรือเปล่า เฮ้ย ใช้ต่อ วายแตกต่อไหมโอ้โห ไม่ต่อนะครับ เฮ้ย ปึ๊บวาย มี อ่า ได้อยู่ มีอุ้ยมังกรแดงแตก โอเค วายแตกต่ออุ้ยวายแตกสองเดียวทุกคน เฮ้ย ต่อไหมเฮ้ยต่อคูณสิบ ต่ออีกเฮ้ย combo ต่อทุกคน อ่าคูณสิบอยู่มีอีกไหมอือไปโอ้เจ็ดสิบสามบาททุกคน โอเค สุดยอดเลยทุกคน เขาบอกว่าเนี่ยเกมนี้ตอนนี้กำลังแตกทุกคนก็เลยมาลองดูอุ้ยวายแตกครับผมอ่าได้ใช้สองเหรียญอ่ามังกรแดงด้วย มีอะไรต่อไหม โอ้โห ไป มังกรแดงไหมโอ้ มามาครับมา อ้อ ว้าว อ่า แต่ตัวนี้ไม่มี วายเลย เฮ้ยห้าเหรียญแตกทุกคนโอ้โหวายสองแถวเหมือนกันครับ เฮ้ยเท่าไหร่เอ่ยอ๋อแต่มันเสียดายนะไม่ใช่คูณสิบโอ้โหมังกรเขียวอืมเท่าไหร่ยี่สิบสี่บาท เสียดายมันเป็นคูณสี่ทุกคนเนาะ ถ้าเป็นคูณสิบนี่แบบเมื่อกี้โอ้โห มาโอ้โหเต็มแถวเต็มกระดาน ได้สองขีดต่ออ้าว คูณหกแล้วได้ใช้ไหมโอ้ มาครับ ปึ๊บ โอ้ยเหลือสองหมุนแล้วทุกคนไม่ถึงสองร้อยเลยเนี่ย สุดท้ายขอหน่อยขอโอ้โห โอ้โหร้อยยี่สิบเจ็ดบาททุกคนโอเค ไปเดี๋ยว เพิ่มเป็นสองบาทไปลุย
中原一点红。
เสียดายมากทุกคนได้ตั้งสิบสี่ free spin แต่ว่า ได้น้อยมากเลย เอ่อ เว็บที่แล้วเนาะที่เล่นก็ได้แค่สิบ free spin แต่ว่าเฮ้ยลงลงลงอีกไหมลงลงลงเลยลงโอ้ย ได้แค่สิบ free spin แต่ว่าแตกมาเกือบสามร้อยทุกคน
二条。
อืม อ่าได้มังกรขาวต่ออ่า สองเหรียญต่อโอเคโอ้โห
五条。
มีอะไรอีกไหม ปึ๊บปึ๊บอืม ไปต่อยาวๆครับ scatter มาตัวเดียว อุ้ยอุ้ยดูดิทุกคนนี่มันอยู่ข้างล่างนี่แล้วตัวหนึ่งอยู่ข้างบนโอ้โห เนี่ยเสียดายมากเลยไปไปต่อ โอ้โห มาอีกไหมเอ่ยอุ้ย อุ้ยมังกรแดง โอ้โห มังกรแดงนี้ถ้าได้คูณสิบนี่โคตรได้เยอะเลยนะครับทุกคน โอ้ โห อุ้ยสองตัว ไม่ชวนเพื่อนมาให้ครบเลย มา โอ้โหดูทุกคน มันเหมือนมันจะมาอีกนะทุกคนเนี่ย
两倍，
东园一点红，
三倍，
โอ้โห เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นเบสสามบาทแล้วทุกคนไปลุยกันต่อเลย โลภมากนะครับ โอ้โห เอาเอาเริ่มหน่วงแล้วทุกคน เอา เฮ้ย เริ่มหน่วงแล้ว อะไรวะ เริ่มหน่วงแล้วว่ะ
二条，
两倍，
อือหือ หน่วงแบบนี้น่ากลัวมากเลยทุกคนดูดิ หน่วงแบบไม่จ่ายเลย โอ้โห สองตัวข้างบน
东园一点红，
อ่าวายแตกมีต่อไหม เงียบ อ่า แตกต่อ
二条，
มีอะไรมาต่ออีกไหม โอ้โห เงียบกริบ
东园一点红，
วายแตก แต่ไม่มีต่อ อ๋อ ต่ออยู่ มีอะไรมาเพิ่มไหม อือหือ จะได้เห็นฟรีเกมอีกไหมทุกคน เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกัน
二条，
两倍，
อ่า เท่าทุนแล้วทุกคน จะได้หรือเปล่า ลดเบสก่อนทุกคนรู้สึกว่า หมดเร็วมากเลย ก็จะเป็นเบสสองบาทไป
东园一点红，
两倍，
ฮึบ
白板，
เฮ้ย วายแตก มีต่อไหม ฮึบ อืม ก็ไม่ต้องใจร้อนทุกคน ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ โอ้โห เออมันเหมือนจะลงนะทุกคน แต่ว่า มันก็ไม่
两倍，
โอ้โห มาไหม free game เฮ้ย free game อีกรอบนึงมาไหมมาไหมโอ้โหดูทรงแล้วไม่น่า มาหลอกเฉยๆทุกคน อือหือ แต่สองตัวเริ่มลงบ่อยทุกคน มามามา มีอะไรต่อไหมโอ้โห อือหือ
东园一点红。
อือหือไม่เข้าเลยทุกคน
五条。
เอาวายแตกได้ใช้ไหม
东园一点红。
โอเค ไปเลย ที่จริงก็ เล่นได้เอ่อถ้ามันแตกแล้วก็รีบหนีทุกคนเพราะว่า โอ้โห เพราะว่า พี จี เนี่ยถ้ามันแตกแล้วมันก็จะแบบ นะมันก็จะดูดคืนนะทุกคนโอเค ก็หมดไปที่เรียบร้อยทุกคนก็ถือว่าได้เข้า free game หนึ่ง free game นะแต่ถ้าสำหรับใครเอ่อ ไม่นี่มากเนาะทุกคนเมื่อกี้ก็ได้กำไรมาประมาณเกือบร้อยหนึ่งเนาะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ